เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยสะอาดพร้อมอยู่เลยทีเดียว สภาพดีพื้นที่กว้าง ต้นไม้เยอะครับร่มรื่นเป็นธรรมชาติเงียบสงบ บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ ฟรีรีโนเวทให้ด้วย ตัวบ้านขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ครัวด้านหลังต่อเติมให้เรียบร้อยครับ กว้างมากเลยครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานครบครบ ประตูด้านหลังด้วยพร้อม ห้องโถงใหญ่กว้างสะอาด พื้นกระเบื้องแกรนิโต้ตกแต่งอย่างดีครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วยนะครับ อยู่ใต้คลิปเช่นกันครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ แปลงนี้อยู่ตำบลกุดลาดครับ จังหวัดอุบลนะครับ ราคาเปิดมาที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดินกว้างๆครับ เงียบสงบร่มรื่น สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ